ปลาทองท่องนิยาย
บทที่ 55 เฉิงอีโม่ทำอย่างไรก็คิดไม่ถึงว่าชาติก่อนนางเห็นฮั่วฉางหยวนขยันทำทุกอย่างให้เฉิงอี้จินก็แล้วไป ทั้งที่เปลี่ยนอีกชาติหนึ่งแล้ว วันนี้ในสถานการณ์เดียวกันกลับยังเห็นเฉิงอี้จินแสดงออกเช่นเดิมอีก เฉิงอี้โม่สีหน้าไม่น่าดูนัก ไม่พอใจมากขึ้นกับความเย็นชาของฮั่วฉางหยวน นางเอี้ยวตัวมาพูดกับฮั่วฉางหยวนยังไม่ลดละว่า ข้าจะกินปลา อยู่ต่อหน้าคนเต็มห้องฮั่วฉางหยวนรู้สึกอึดอัดใจอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเขารอบชำเลืองมองเฉิงอี้จิ้นแวบหนึ่ง อยู่ต่อหน้าเฉิงอี้จิ้น เฉิงอี้โม่ทำกิริยาเช่นนี้ฮั่วฉางหยวนรู้สึกหวาดหวั่นและก็ลำบากใจ ทว่าเฉิงอี้จิ้นกำลังพูดคุยกับเฉิงหยวนจิงอยู่ ทั้งสองนั่งติดกัน เวลานี้พูดคุยกันเสียงเบามิได้สังเกตเห็นฮั่วฉางหยวนเลยสักนิด เฉิงหยวนจิงกับเฉิงอี้จินต่างมีรูปโฉมค่อนข้างไปทางสูงศักดิ์สง่างาม มองแยกเพียงคนเดียวก็สบายตามาก เมื่อใบหน้าด้านข้างทั้งสองอยู่ด้วยกันยิ่งงดงามราวภาพวาด มารยาทของเฉิงอี้จินดีงามจนเลื่องชื่อ หากนั่งอยู่ข้างนางแล้ว มีกิริยาที่ไม่งดงามเพียงเล็กน้อย ก็จะกลายเป็นความผิดที่ให้อภัยไม่ได้ทว่าเฉิงหยวนจิงเองกลับไม่ได้หน่อยหน้าดำรงตนอย่างสงบนิ่งเป็นตัวของตนเอง มารยาทงดงามจากในสู่นอก เป็นไปตามธรรมชาติ เมื่อเป็นทั้งสองคนนั่งอยู่เคียงกันจึงเรียกได้ว่าเจริญตาเจริญใจอย่างยิ่ง การเอาแต่ใจที่ไม่เหมาะสมของเฉิงอี้โม่เหล่านั้น หรือแม้แต่การที่ขัดขืนของฮั่วฉางหยวนล้วนไม่อาจดึงความสนใจของเฉิงอี้จินได้เลยแม้แต่น้อยฮั่วฉางหยวนเกิดความผิดหวังในใจ และในเวลานี้เฉิงอี้โม่ยังคงพูดเร่งอย่างไม่ลดละ ฮั่วฉางหยวนกดความรำคาญเอาไว้ในใจ แล้วคีบปลาชิ้นหนึ่งให้เฉิงอี้โม่กิริยาของเขาไม่ยินดี เทียบไม่ได้เลยกับคำว่าโอนอ่อนระมัดระวังของเฉิงหยวนจิงเมื่อครู่ ฮั่วฉางหยวนรำคาญใจ เช่นนี้ย่อมไม่อาจคาดหวังให้เขาละเอียดอ่อน เอาอกเอาใจได้ เราหวังว่าเลี่ยงก้างปลาให้ได้ เฉิงอี้โม่ก้มหน้าเขี่ยดู ก็เห็นก้างเล็กๆจำนวนมาก เฉิงอี้โม่โมโหอยู่บ้าง ชาติก่อนตอนฮั่วฉางหยวนคีบปลาให้นาง จงใจเลี่ยงส่วนที่มีก้างมาก และเลือกชิ้นที่ดีที่สุดให้ เหตุใดวันนี้จึงไม่ใส่ใจเลย ทั้งยังต้องให้นางบีบคั้น ราวกับว่าถูกนางบังคับ จึงคีบให้อย่างไม่ตั้งใจ หลังจากเฉิงอี้โม่คลายความโมโหลงก็เกิดความน้อยใจขึ้นมาแทนทันที ความน้อยใจนี้เกิดขึ้นอย่างรุนแรงและรวดเร็ว เฉิงอี้โม่คิดถึงแม่สามีที่ชักสีหน้าให้นาง ในวันยกน้ำชา บ่าวไพร่ในจวนจิงยงโหที่โอหังทางแกนายยังมีสาวใช้ข้างกายหัวชางหยวน ที่นางเพิ่งแต่งเข้าบ้านก็กล้ารอบสร้างความลำบากใจให้ น้ำตาก็เอ่อขึ้นที่ขอบตาในทันทีทางที่ทุกอย่างกลับสู่ทางที่ถูกที่ควรแล้ว ทางที่นางควรจะพูดจาสอดประสานกับพี่ชางหยวน อยู่อย่างสมัครสมานกับแม่สามี เหตุใดสภาพความเป็นจริง จึงต่างจากที่นางจินตนาการเอาไว้มากเช่นนี้ นี่เป็นโต๊ะอาหาร เฉิงอี้โม่ไม่กล้าร้องไห้ออกมา จึงรีบก้มหน้ากระพริบตาทว่าน้ำตาอย่างไรก็ไม่ยอมเหือดแห้ง เฉิงอี้โม่ไม่กล้ายกมือขึ้นเช็ด จึงทำได้เพียงอยู่ในท่าทางที่แปลกประหลาดเช่นนี้ ความผิดปกติของเฉิงอี้โม่ยอมปิดบังคนบนโต๊ะอาหารไม่ได้ ฮูหยินผู้เฒ่าเฉิงเห็นแล้วไม่แสดงท่าทีใด ทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ท่านหญิงชิงฝูแซงทำเป็นป้อนอาหารเฉิงเอินเป่าก้มหน้าปิดบังรอยยิ้มเป็นสุข ที่เห็นความทุกข์คนอื่นตรงมุมปาก มีเพียงหรวนซื่อที่มีสีหน้ากังวล แต่ติดที่อยู่บนโต๊ะอาหารมิอาจพูดตามตรงได้ อาหารมื้อนี้กินเสร็จโดยไม่มีความสุข หลังจากเก็บโต๊ะแล้ว ทุกคนต่างรู้สึกกลัดกลุ้ม กินอาหารไม่อร่อย หรวนซื่อในที่สุดก็สบโอกาสท่าทางร้อนใจ อยากจะรีบเรียกเฉิงอี้โม่กลับไปถามความฮูหยินผู้เฒ่าเฉิงสังเกตเห็นแล้ว นางขมวดหัวคิ้ว ในใจมีความรำคาญใจอยู่บ้าง นางมีใจอยากจะสานสัมพันธ์อันดีระหว่างตระกูลฮั่ว เดิมทีคิดว่าหลานสาวคนโตสง่างามมีมารยาทเหมาะจะเป็นหน้าเป็นตาของจวน แต่ยากจะทำให้หลานเฉยชอบได้ ไม่เหมาะจะช่วยสร้างความสมัครพรรคพวกกับพวกมีอำนาจ ส่วนหลานสาวคนรอง ไร้เดียงสาน่ารัก อ่อนโยนขี้กลัว เป็นสตรีแบบที่บุรุษรักและทนุถนอมที่สุด ดังนั้นตอนฮูหยินผู้เฒ่าเฉิงทำการมั่นหมาย จึงตกลงให้หลานสาวคนรองแต่งไป คิดไม่ถึงว่าเฉิงอี้โม่อ่อนโยนขี้กลัวก็ส่วนหนึ่ง แต่ในสถานการณ์สำคัญยิ่งใช้ไม่ได้เลย ดูท่าทางของนางแล้ว ความสัมพันธ์ในบ้านสามีไม่ดีนักเช่นกัน ฮูหยินผู้เฒ่าเฉิงกังวลใจ เป็นเช่นนี้ไม่ได้ อย่างไรเสียเรือนส่วนใน จึงจะเป็นรากฐานชีวิตของสตรี หากเฉิงอี้โม่เอาใจแม่สามีไม่ได้ ไม่สามารถยืนอย่างมั่นคงในจวนจิงยงโห กุมอำนาจดูแลบ้าน ต่อให้นางทำให้จิงยงโหชอบได้ ก็ไร้ประโยชน์ ต้องรู้ว่าเฉิงอี้โม่เป็นภรรยาเอกมิใช่อนุภรรยา หากรู้จักแต่เอาใจบุรุษ ฐานะตนเองอาศัยเพียงการยึดเหนี่ยวจากสามี เช่นนี้คืออนุภรรยาก็ใช้ความงามยึดใจคน ภรรยาเอกของบ้านใดบ้างจะทำเช่นนี้ สำหรับความเย็นชาที่หัวฉางหยวนมีต่อเฉิงอี้โม่ฮูหยินผู้เฒ่าเฉิงไม่ได้ใส่ใจอะไร ตอนนี้แต่งงานกันได้เพียง3 วัน สามีภรรยาใหม่คู่ใดบ้าง จะรักกันร้อนแรงได้รอเวลานานเข้าก็ดีเองฮูหยินผู้เฒ่าเฉิงไม่กังวล เรื่องความสามารถในการมัดใจบุรุษของเฉิงอี้โม่แต่ความสัมพันธ์ของเฉิงอี้โม่ในจวนสกุลฮั่วกลับเป็นดังก้างตำคอฮูหยินผู้เฒ่าเฉิงฮูหยินผู้เฒ่าเฉิงถอนใจอย่างแรง ในเวลานี้นางได้แต่คิดว่าหากเปลี่ยนเป็นเฉิงอี้จิ้นก็คงดี เฉิงอี้จิ้นแต่งไป อีกฝ่ายต้องคานความสัมพันธ์ของแม่สามีกับสามีได้แน่นอนสำหรับบ่าวไพร่ที่ไม่เชื่อฟัง และสาวใช้ที่มีขวัญกล้าเทียมฟ้ารวมไม่อยู่ในรายชื่อที่เฉิงอี้จิ้นต้องจัดการด้วยซ้ำส่วนจวนอี้ชุนโหในฐานะบ้านเดิม สิ่งเดียวที่ต้องกังวลใจก็คือเฉิงอี้จิ้นจะให้กำเนิดทายาทสกุลฮั่วได้หรือไม่ ดูไปแล้วเฉิงอี้จิ้นเหมือนคนที่รังเกียจสามีมิยอมให้สามีเข้าห้องแต่ว่าไม้กลายเป็นเรือไปแล้วฮูหยินผู้เฒ่าเฉิงต่อให้เสียใจภายหลังก็ทำอะไรไม่ได้ แผนการในวันนี้ก็คือ ให้แม่ลูกบ้านรองหลบไปพูดคุยกันก่อน จะได้รู้ว่าเฉิงอี้โม่อยู่ในจวนสกุลฮั่วเจอเหตุการณ์อะไรบ้าง หลังจากนั้นจะได้วางแผนกันใหม่ ฮูหยินผู้เฒ่าเฉิงเอ่ยพูดเสียงเข้ม สะใภ้รองมียายหนูรองเป็นบุตรสาวคนเดียว รอพบหน้ากันมาตั้งแต่2 วันก่อนแล้ว ตอนนี้ไม่มีเรื่องสำคัญอะไร พวกเจ้าสองแม่ลูกออกไปพูดคุยกันเถิด หลวนซื่อมีเฉิงอี้โม่เป็นลูกสาวคนเดียวหรือ หัวฉางหยวนหันไปมองเฉิงอี้จิ้นตามจิตใต้สำนึก แต่กลับพบว่าเฉิงอี้จิ้นนั่งดื่มชาอยู่ด้านข้าง ไม่มีท่าทางสนใจแม้แต่น้อย หลวนซื่อรอคำพูดประโยคนี้อยู่แล้ว นางดึงตัวเฉิงอี้โม่กล่าวลากลับไปพูดคุยกันที่เรือนพักตนเอง หลังจากหลวนซื่อกับเฉิงอี้โม่เดินออกไป บรรยากาศในหอโซ่อันก็ยิ่งตึงเครียดมากขึ้น เฉิงหยวนฮั่นคิดจะวางท่าของพ่อตา แต่ไม่รู้จริงๆแล้วว่าควรพูดอะไรกับบุตรเขยผู้สูงศักดิ์ที่มีตำแหน่งขุนนางและบรรดาศักดิ์เหนือตนเอง เงียบงันไปครู่หนึ่งฮูหยินผู้เฒ่าเฉิงจึงพูดว่า เอินฉือเอินเปย พวกเจ้าบอกว่าอยากขอความรู้จากท่านโหฮั่วไม่ใช่หรือ เหตุใดจึงไม่มาตรงนี้เล่า เฉิงเอินฉือกับเฉิงเอินเปยได้ยินแล้วก็น่าเสียทั้งคู่ พวกเขาถูกเลี้ยงดูข้างกายหลวนซื่อกับเฉิงหยวนฮั่นแม้จะเป็นบุตรชายในชวนโห แต่หลวนซื่อมีประสบการณ์น้อย เงินทองในมือก็มีไม่มาก เฉิงหยวนฮั่นตำแหน่งขุนนางต่ำต้อย พวกเขาสองคนพี่น้องผ่านประสบการณ์มาไม่มากมิอาจเทียบได้กับเฉิงเอินเป่าที่บ้านใหญ่ปนเปื้อด้วยทองมาจนโต โดยเหตุนี้ยามพี่น้องคู่นี้อยู่ในสถานที่ที่มีคนมาก จะรู้สึกหวาดกลัว สงบนิ่งพูดน้อย อยู่ในที่ที่ไม่มีคนจึงจะมีชีวิตชีวาขึ้นบ้าง ถึงแม้พี่สาวของพวกเขาจะแต่งกระทัดหัวแล้ว แต่เฉิงเอินฉือกับเฉิงเอินเปยไม่รู้สึกอะไรกับเรื่องนี้ เห็นฮั่วฉางหยวนยังรู้สึกกลัวแทบไม่ทัน จะกล้าไปขอความรู้จากเขาได้อย่างไร อีกทั้งฮั่วฉางหยวนเป็นขุนนางฝ่ายบู๊เดินในเส้นทางตวัดดาบควงหอกนำทหารออกรบ จะมีความรู้ใดให้พวกเขาขอคำชี้แนะได้ คำพูดของฮูหยินผู้เฒ่าเฉิงนี้ เฉิงอี้จิ้นฟังแล้วยังรู้สึกอึดอัดแทน แต่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องอันใดกับเฉิงอี้จิ้น ฮูหยินผู้เฒ่าคิดจะผูกสัมพันธ์กับฮั่วฉางหยวนไม่แค่วันสองวันแล้ว ตอนนี้เฉิงอี้โม่ไม่อยู่ ฮูหยินผู้เฒ่าเฉิงทำได้เพียง ใช้บุตรชายบ้านเราทั้งสอง เป็นข้ออ้างในการเข้าหา เฉิงอี้จิ้นเดิมทีคิดว่าตนเองมาปรากฏตัวแล้ว อาหารก็กินแล้ว ควรจะถึงเวลาขอตัวได้เสียที คิดไม่ถึงว่าประโยคถัดมาของฮูหยินผู้เฒ่าเฉิงจะพูดว่า ข้าเป็นคนแก่พูดคุยกับพวกเจ้าที่ยังหนุ่มสาวไม่รู้เรื่อง เช่นนั้นก็ไม่อยู่ให้พวกเจ้ารำคาญใจแล้ว ในสวนดอกไม้เบญจมาศสีม่วงบานแล้ว พวกเจ้าคนหนุ่มสาวไปเดินเล่นพูดคุยกันในสวนดอกไม้เถิด เฉิงอี้จิ้นตกใจ ดวงตาของนางกวาดมองในห้อง ในที่สุดที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นคนหนุ่มสาว ที่ฮูหยินผู้เฒ่าพูดถึง คงไม่ได้หมายรวมถึงนางกับเฉิงหยวนจริงด้วยกระมัง เป็นจริงทางคาด ฮูหยินผู้เฒ่าเฉิง มองมาทางเฉิงอี้จิ้นแล้วพูดว่ายายหนูใหญ่ เจ้าก็ไปด้วยเถิด เจ้ารู้ความมาตั้งแต่เด็ก มีท่วงท่าของพี่สาว แต่อยู่ในห้องพักทั้งวัน ระวังจะอึดอัดจนป่วยได้ ครอบครัวพวกเราไม่ใช่คนหัวโบราณ ลูกหลานชายหญิงล้วนเท่าเทียมกัน เจ้าก็ตามพวกเอินฉือไปเดินเล่นที่สวนดอกไม้เถิด เฉิงอีจิ้นจนปัญญาทำได้เพียงยืนขึ้นและพูดว่า เจ้าค่ะ หัวฉางหยวนเดิมทีไม่อยากไปชมดอกเบญจมาศอะไรนั่น แต่ได้ยินว่าเฉิงอี้จิ้นจะไปด้วย เขาจึงหยุดคำปฏิเสธที่ใกล้จะออกมาเอาไว้ แล้วกลืนมันกลับไปอย่างเงียบๆหัวฉางหยวนเดินไปตามการชี้ทางของสาวใช้ ความรู้สึกของเขาเปลี่ยนไปในทันที แต่น่าเสียดายตอนที่หัวฉางหยวนสวมเสื้อตัวนอกเดินออกทางประตู เห็นเฉิงหยวนจริงที่อยู่กับเฉิงอี้จิ้น ก็รู้สึกผิดหวังยากจะปกปิดได้ หากไม่มีเฉิงหยวนจริงก็คงดี ความจริงพิสูจน์แล้วว่าเฉิงหยวนจริงขัดหูขัดตามากจริงๆ ก่อนที่เฉิงเอินฉือกับเฉิงเอินเปยจะออกมาก็ได้รับคำกำชับจากฮูหยินผู้เฒ่าเฉิง ให้เกาะติดพูดคุยกับพวกฉางหยวนตลอดทาง เฉิงอี้จิ้นเดินช้าๆอย่างสบายใจ อยู่ข้างหลังเดินเคียงไหล่กับเฉิงหยวนจิงอย่างเป็นธรรมชาติ หัวฉางหยวนถูกเด็กหนุ่มสองคนเดินตามปลีกตัวไม่ได้ตลอดทาง หาโอกาสหันหน้าไปบางครั้ง ก็เห็นเฉิงอี้จินกับเฉิงหยวนจิงเดินเคียงไหล่กันชี้ไปยังพุ่มไม้ด้านข้าง เฉิงหยวนจิงไม่รู้ว่าจะพูดอะไร เฉิงอี้จินฟังอย่างตั้งใจมาก แสงอาทิตย์สาดลงบนตัวพวกเขาสองคนเคลือบเป็นแสงทองจางๆหนึ่งชั้น งดงามราวกับภาพวาด ดวงตาของฮั่วฉางหยวนรู้สึกระคายเคืองยิ่งขึ้น ผ่านไปครู่หนึ่งฮั่วฉางหยวนทนไม่ไหว จึงชี้ไปที่ศาลารับลมแดดแรงเช่นนี้ พวกเราไปพักผ่อนในศาลารับลมสักครู่เถิด หยุดพักผ่อน ทุกคนก็ต้องกลับมารวมกลุ่ม เฉิงอี้จินก็เช่นกัน เช่นนี้ฮั่วฉางหยวนก็สามารถอยู่ในที่เดียวกับเฉิงอี้จินได้แล้วมิใช่ทนมองดูนางกับบุรุษอีกคนหนึ่ง ชมดอกไม้พูดคุยกันอยู่ห่างๆ เฉิงเอินฉือกับเฉิงเอินเปยยอมไม่เห็นความต่าง เฉิงเอินฉือพยักหน้าเหมือนเข้าใจบ้าง ไม่เข้าใจบ้าง พี่เขยรอง พี่เหนื่อยแล้วหรือ หัวฉางหยวนขมวดคิ้ว เหนื่อยแล้วหรือ ระยะทางเท่านี้จะเป็นไปได้อย่างไรทว่ายังไม่ทันรอให้หัวฉางหยวนพูดอะไร พวกเฉิงอี้จิ้นสองคนก็เข้ามาใกล้ เฉิงอี้จิ้นเห็นพวกเขาหยุดเดิน แล้วจึงถามว่า มีอะไรหรือ พี่หญิงใหญ่ พี่เขยรองเดินเหนื่อยแล้ว จะไปพักผ่อนที่ศาลารับลม เฉิงเอินเอ่ยพูดเสียงดังหัวฉางหยวนห้ามไม่ทัน ได้ยินประโยคนี้แล้วก็อึดอัดใจอย่างยิ่ง เฉิงอี้จิ้นเลิกคิ้ว ทางสั้นแค่นี้ นางเป็นเพียงคุณหนูในเรือน ยังเดินสบายๆหัวฉางหยวนก็เหนื่อยแล้วหรือ เอาเถิดเฉิงอี้จิ้นในฐานะเจ้าบ้าน เข้าใจผู้อื่นเป็นอย่างดี จึงพูดว่า พอดีเลยข้าก็เดินเหนื่อยแล้วเช่นกัน พักที่ศาลารับลมสักครู่ก็แล้วกัน หัวฉางหยวนได้ยินคำพูดของเฉิงอี้จิ้นแล้วก็ยิ่งขัดเขิน ไม่ว่านางจะพูดจาหรือทำการใดล้วนเหมาะสม ก่อนหน้านี้ไม่รู้สึก ตอนนี้แต่งงานกับหญิงสาวที่มีความสามารถอยู่ในขั้นปกติ จึงรู้ว่านิสัยของเฉิงอี้จิ้นหาได้ยากเพียงใด มีเพียงเฉิงหยวนจิง ได้ยินประโยคนี้แล้วก็เลิกคิ้วขึ้น มองหัวฉางหยวนอย่างเข้าใจแวบหนึ่ง หัวฉางหยวนสังเกตเห็นสายตาของเฉิงหยวนจิงในทันที คิ้วของเขาขมวดแน่น หัวฉางหยวนพบว่าเขาไม่คุ้นชินกับการที่จู่ๆเฉิงอี้จินก็มีท่านอาเพิ่มขึ้นมาหนึ่งคน หัวเสียนซื่อกับเซียวเซียวซือเกี่ยวข้องเป็นญาติกัน หัวเสียนซื่อยังเคยพูดได้ว่า ให้เขาสนับสนุนเฉิงหยวนจิงให้มาก อยู่ในราชสำนักอย่างไรก็เป็นผู้ช่วยได้ทว่าหัวฉางหยวนไม่อยากเห็นหน้าคนคนนี้ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการสนับสนุนเลย ในความรู้สึกอันลางเรือนของฮั่วชางหยวน คนผู้นี้ดูเหมือนไม่ควรจะปรากฏตัว ความรู้สึกแปลกเช่นนั้นมาอีกแล้ว เหมือนในวันแต่งงานที่ภาพหลอนกับความเป็นจริงตัดสลับกันไม่หยุดฮั่วฉางหยวนแยกแยะไม่ค่อยออกว่าเป็นความจริงหรือเท็จ ดูเหมือนจิตใต้สำนึก อยากจะเตือนเขาว่าคนตรงหน้าคนนี้ ผิดปกติ ผิดปกติอย่างมากฮั่วฉางหยวนพกพาความรู้สึกไม่สบายใจ นั่งอยู่ในศาลารับลม มองสำรวจเฉิงหยวนจิง ตามสัญชาตญาณ จากมุมมองของบุรุษ เฉิงหยวนจิงมีรูปโฉมโดดเด่นเหนือใคร สง่างามเย็นชา อากัปกิริยามีความสง่างาม หยิ่งทะนงมาตั้งแต่เกิด แม้แต่ฮั่วชางหยวน รอบมีความคิดเป็นปรปักษ์กับเขา ก็ไม่อาจยอมรับว่าเฉิงหยวนจิง มีรูปโฉมน่ามองมาก ความสง่าโดดเด่นเหนือใคร เฉิงหยวนจิงเห็นแววตาสำรวจของฮั่วชางหยวนนานแล้ว เขารู้ความคิดของฮั่วชางหยวนดีกอบกับเขาคุ้นชินกับการถูกคนนับหมื่นจับจ้องมาตั้งแต่เด็ก ดังนั้นจึงปล่อยให้อีกฝ่ายมองไป ฮั่วฉางหยวนหาที่ติอยู่ครู่หนึ่ง จึงมองจิตใจที่ยังเสียสมดุล ทันใดนั้นดวงตาเขาก็จ้องเขม็ง เห็นถุงแพรที่ห้อยอยู่ตรงเอวของเฉิงหยวนจิง เห็นได้ชัดว่านี่เป็นฝีมือของเฉิงอี้จิน ในที่สุดฮั่วฉางหยวนก็รู้แล้วว่าความไม่สบายใจของตนเองมาจากที่ใด ถุงแพรที่ผ่านมาใช้เป็นของแทนใจของชายหญิง ไม่มีใครมอบให้การส่งเดช เฉิงอี้จินมอบถุงแพรให้เฉิงหยวนจิงหรือ ฮั่วฉางหยวนจ้องถุงแพรบนตัวเฉิงหยวนจิง หัวคิ้วขมวดแน่นมากขึ้น ในเวลานี้เองเฉิงเอินฉือนางอยู่ก็รู้สึกเบื่อ จึงวิ่งไล่ตามผีเสื้อออกไป เฉิงเอินฉือวิ่งไปแล้ว เฉิงเอินเป่ยก็เกิดความคิด อยากจะตามไปเช่นกัน เฉิงอีจินเห็นเฉิงเอินฉือออกแรงวิ่ง อยู่ในสวนดอกไม้ กังวลว่าเขาจะไม่ระวังวิ่งซน สิ่งไทยจนหกล้มฮูหยินผู้เฒ่าเฉิงจะว่านางได้อีก เฉิงอีจินลุกขึ้นยืน เพื่อไปจับตาดูข้างนอก เฉิงเอินเป่ยได้โอกาส จึงตามหลังเฉิงอีจินออกไปด้วย หลังจากเด็กทั้งสองคนกับเฉิงอีจินเดินออกไป ในศาลารับลม เหลือเพียงเฉิงหยวนจิงกับฮั่วฉางหยวนสองคนในทันใด ฮั่วฉางหยวนจับจ้องอยู่นาน ในเวลานี้สุดท้ายก็หาโอกาสได้ ถุงแพรบนตัวเจ้าดูไม่เหมือนใคร เอามาจากที่ใดหรือ เฉิงหยวนจิงเข้าใจความคิดของฮั่วชางหยวน เขาพูดอย่างไม่รีบร้อนว่า ท่านถามถึงถุงแพรที่ใส่ตาขุนนางนี้หรือ อีจินให้มา เดาได้แต่แรกแล้ว แต่มาได้ยินประโยคนี้พูดกับหูตนเองฮัวฉางหยวนรู้สึกสะอึกจนลนลาน เขาพยายามอดทน แต่น้ำเสียงเปลี่ยนเป็นแข็งกระด้าง อย่างนั้นหรือข้าจำได้ว่า ถึงแม้นางจะมีฝีมือเย็บปักที่ดี แต่ไม่เคยมอบของให้คนนอกง่ายๆงานปักที่นางทำหลายปีมานี้ นับได้ด้วยมือเพียงข้างเดียว ฮัวฉางหยวนพูดเช่นนี้ เฉิงหยวนจิ้งก็หลุบตาลง ชื่นชมถุงแพรชิ้นนี้ ถุงแพรทำด้วยผ้าทอชั้นเลิศ ตรงกลางปักลายบุปผามงคลสีม่วงครามอ่อนๆ การเก็บปลายท้าย เก็บชายผ้าและผู้ห้อย ไม่มีจุดใดไม่ประณีต ถึงแม้สีสันจะจืดไปบ้าง แต่ยังคงไม่ลดความสูงค่าเลย เฉิงหยวนจึงไม่ชอบของนอกกาย อีกทั้งเขาเคยเห็นของดีมาไม่น้อยทว่าของที่ทำให้เขาสนใจได้ มีน้อยเสียยิ่งกว่าน้อย แต่ยังไรสิ่งสวยงาม ย่อมทำให้คนชื่นชอบอยู่แล้ว เฉิงอี้จิ้นเป็นเช่นนี้ งานฝีมือของนางก็เป็นเช่นนี้เหมือนกัน เฉิงหยวนจิงมองถุงแพรแล้วอดไม่ได้ที่จะมีท่าทีอ่อนลง เขาพยักหน้าตอบเสียงเรียบว่า ถูกต้อง นางทำของให้คนนอก น้อยมากจริงๆ และข้าไม่นับว่าเป็นคนนอก หัวฉางหยวนได้ยินเข้า ก็หายใจติดขัด ทนไม่ไหวอยากจะบอกว่าคนผู้นี้ช่างหน้าด้านช่างกล้าพูดเสียจริง เฉิงหยวนจิงรอยยิ้มไม่เปลี่ยนแปลง พูดต่อไปว่า ดูจากข้างนอก มองไม่ออก แท้จริงแล้วลายบนนี้เป็นการปักสองด้าน ทั่วทั้งเมืองหลวง คนที่ปักผ้าสองหน้า เป็นมีเพียงนางแค่คนเดียว เดิมทีข้าไม่อยากให้นางเปลืองแรง ทว่านางกลับดื้อดึง ใช้การปักสองหน้าที่ยุ่งยากที่สุด นอกจากฉากบังตา อวยพรวันคล้ายพระราชสมภพที่ส่งเข้าวังในช่วงก่อน ก็มีเพียงชิ้นนี้ที่เป็นการปักสองหน้า กระทั่งฮูหยินผู้เฒ่าเฉิงพูดถึง นางก็ยังไม่เคยใช้การปักผ้าวิธีนี้ ปักสิ่งใดเพิ่มขึ้นอีกเลย หัวฉางหยวนยิ่งฟัง สีหน้าก็ยิ่งดำทะมึน เขาเกิดความรู้สึกประหลาดอย่างหนึ่งขึ้นมาราวกับเฉิงหยวนจริง พูดคำเหล่านี้เป็นการจงใจพูดให้เขาฟัง หัวฉางหยวนคิดว่าเฉิงหยวนจริง มีฐานะเป็นขุนนางราชสำนักขั้นห้าคงไม่ทำตัวเหลวไหลไร้สาระเช่นนี้ แต่ไม่อาจไม่พูดว่าหัวฉางหยวน ถูกวาจานี้ของเขาทำให้สะเทือนใจเขาแล้วจริงๆ เขารู้ดีที่สุดว่าเฉิงอี้จิ้นผู้นี้ เย็นชาเพียงใดนางฝึกฝนงานฝีมืองานครัว ก็เพื่อเพิ่มรัศมีให้แก่ตนเอง หากคิดว่านางล้างมือตระเตรียมน้ำแกงจริง เช่นนั้นก็ผิดมหันต์แล้ว มีเพียงอยู่ในเหตุการณ์เช่นวันเกิด ของฮูหยินผู้เฒ่าเฉิง หรือวันคล้ายวันพระราชสมภพของฮ่องเต้เท่านั้น ที่เฉิงอี้จิ้นจะแสดงฝีมือเอง นอกจากนี้แล้ว กระทั่งอดีตคู่หมั้นเช่นเขา หัวฉางหยวนผู้นี้ยังไม่เคยได้รับเกียรติเลย นางเย็นชากับทุกคน มีสิทธิ์อะไรที่เฉิงหยวนจริง เป็นข้อยกเว้นเล่า หัวฉางหยวนโกรธมาก เขาสูดหายใจลึกเฮือกหนึ่ง พูดเหมือนไม่ใส่ใจว่า นางให้ความสำคัญกับกฎระเบียบธรรมเนียมเป็นที่สุด ของติดตัวย่อมไม่สะดวกจะมอบให้แก่ชายคนนอก แต่สำหรับบิดา พี่ชายน้องชายในจวนนั้นไม่จำเป็นต้องเคร่งครัดเท่าใด หัวฉางหยวนพูดกับเฉิงหยวนจริง เป็นนายว่าการกระทำเช่นนี้ไม่มีอะไรพิเศษ หลานสาวลงมือทำถุงแพรให้ผู้เป็นอา เป็นเรื่องที่พบเห็นได้บ่อยมาก เฉิงหยวนจริงพูดด้วยรอยยิ้มอย่างไม่รีบร้อน อย่างนั้นหรือข้าไม่เคยเห็นบนตัวเฉิงหยวนเสียนกับเฉิงเอินเปามีงานปักประเภทนี้เลย จึงเดาได้ว่านี่เป็นของชิ้นเดียว ที่แท้จริงยงโหยังเคยเห็นชิ้นอื่นอีกหรือ หัวฉางหยวนไม่เคยเห็นจริงๆ เขาถูกพูดตอบโต้ต่อเนื่อง ในใจรู้สึกโกรธมาก ครั้นถูกเฉิงหยวนจิงประชดอีกครั้ง ก็โกรธจนรักษาสีหน้าไว้ไม่อยู่ เฉิงหยวนจิงผู้นี้ รู้หรือไม่ว่าสิ่งไทยเรียกว่าทำอะไรให้พอเหมาะ อย่าให้เกินเกินไป พอเข้าใจเองผู้เดียวก็พอแล้วกระมัง ต้องเปิดโปงผู้อื่น จนจะพอใจอย่างนั้นหรือหัวฉางหยวนโกรธไม่เบา ใบหน้าที่โกรธจนเขียวค้ำ หันไปทางสวนดอกไม้ที่ต้นหญ้าบางตา ไม่อยากเห็นใบหน้าเฉิงหยวนจิงอีกแม้แต่น้อย ในเวลานี้มีลมวูบหนึ่ง พัดมาจากกลางสวนดอกไม้ พัดจนต้นหญ้าส่งเสียงเสียดสีกัน หัวฉางหยวนขมวดคิ้วพูดว่า ฝนใกล้ตกแล้ว แต่เฉิงอี้จิ้นยังไม่กลับมา จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ